มี Altis Hybrid อีกหนึ่งคันเข้ามานะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ คันนี้เลยค่ะ Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยค่ะ กระจังหน้าสีดำ Piano Black แบบนี้เลยนะคะ ขนาดล้อ สิบหก นิ้วค่ะ ล้อแม็กอลลอยนะ จากโรงงานเลยค่ะ มีโลโก้ไฮบริดด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ แบบ Smart Keyless แบบนี้นะคะ มาดูที่ไฟท้ายนะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ มีโลโก้ไฮบริดด้านหลังด้วยนะคะ สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายค่ะ ห้องสัมภาระท้ายนะคะ กว้างมากค่ะ มียางอะไหล่ติดมือมาด้วยนะคะ ค่ะ มาดูรถรอบคันกันเลยนะคะ สวยมากค่ะ คันนี้นะคะเราปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านในรถเลยค่ะ แผงประตูด้านในเป็นหนังหุ้มแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานง่ายมากค่ะ ไม่ซับซ้อน เลขไมล์นะคะ เป็นเลขไมล์แท้ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน นะคะ เรารับประกันค่ะ ไม่มีการกอไมล์ค่ะที่นี่ จอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ ระบบปรับอากาศมีแบบออโต้ด้วยค่ะ มีแท่นชาร์จแบบไร้สายด้วยนะคะ ออปชันถือว่ามาครบมากๆเลยค่ะ ข้างในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยค่ะ แต่งแบบทรงสปอร์ตนะคะ คันนี้ค่ะเรามีคู่มือรถให้ด้วยค่ะ มีมาทุกคันเลย เบาะนั่งคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ค่ะ พร้อมปุ่มปรับดันด้านหลังแบบไฟฟ้านะคะ อำนวยความสะดวกให้กับคนขับสุดๆเลยค่ะ นั่งสบาย ม่านบังแดดฝั่งคนขับนะคะ มีกระจกด้วย พร้อมไฟสีส้มนะเวลาที่เปิดค่ะ ด้านข้างคนขับก็มีกระจกด้วยนะคะ ไฟสีส้มค่ะ ขณะที่เปิด ตรงด้านข้างคนขับนะ มี มีที่เก็บของด้วยนะคะ มาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ เป็นที่ล็อกเด็กนะคะ ประตูด้านข้างหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ สวยสปอร์ตมากค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเหมือนเดิมค่ะ เบาะด้านหลังรุ่นนี้นะคะ พับได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ พร้อมที่วางแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำค่ะ ในรุ่นนี้นะคะเรามีแอร์หลังด้วย มาดูห้องโดยสารด้านหน้านะคะ จากมุมด้านหลังค่ะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ออกรถกับ โตโยต้าชัวร์ซัมมิท นะคะ เรามีการรับประกันรถ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลค่ะ รถทุกคันนะคะ มีการตรวจคุณภาพรถ สองร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ถ้าหากรถมีปัญหาค่ะ สามารถเคลมอะไหล่แท้ได้ที่ศูนย์ โตโยต้า ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ออกรถที่อ่อนนุชก็สามารถเคลมได้ที่เชียงใหม่ค่ะ เคลมได้ที่พังงาก็สามารถทำได้ค่ะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อก้อยได้เลยนะคะ คันนี้ยังจอดอยู่ที่สาขาอ่อนนุชค่ะ